สวัสดีครับ นี่คือสุดยอดพัดลมระบายความร้อน Cooling Fan จาก JSAUX สำหรับ Nintendo Switch 2 ใครที่กำลังปล่อยให้เครื่อง Switch 2 ร้อนจัด ทำให้ชิ้นส่วนภายในเครื่องและแบตเตอรี่เสื่อมเร็วจากความร้อนสะสม และยังส่งผลให้ frame rate ตกหรือเกมค้างไปเลย เราไปดูกันครับทำไม JSAUX Cooling Fan รุ่นนี้ถึงคุ้มค่าน่าใช้ ไปพบคำตอบในคลิปนี้กันครับ วันนี้เราไปแกะกล่องรีวิว ไปเจาะลึกกันว่า พัดลม Cooling Fan JSAUX รุ่นนี้ คือทางออกของการเล่นเกมยาวๆ หรือมีอะไรที่เราต้องรู้ก่อนจ่ายเงินซื้อมาใช้ คลิปนี้มีคำตอบให้ครับ เราไปดูที่ตัวกล่องกันก่อนครับ ขนาดกระทัดรัด ด้านหน้ามีรูปตัวพัดลม ดีไซน์แปลกตา ถ้าไม่มีคำว่า Cooling Fans เขียนเอาไว้ คงเดากันไม่ถูกว่านี่คืออะไรครับ ที่มุมล่างขวาจะมีคำว่า for Switch 2 ดูตรงนี้ซื้อไม่ผิดรุ่นแน่นอนครับ ด้านข้างขวาบอกฟีเจอร์น่าใช้ ทั้งการปรับความเร็วลมได้ มีแบตเตอรี่ในตัวใช้งานได้นาน ไม่ต้องมีสายชาร์จให้เกะกะ ใช้เป็นขาตั้งเครื่องได้ และแรงลมระดับเทอร์โบ ด้านหลังกล่องจะเป็นข้อมูลเพิ่มเติมตัวสเปคของพัดลมครับ เราไปแกะกล่องแล้วไปดูข้างในกันเลยครับ ภายในกล่องจะมีพัดลม สายชาร์จแบตเตอรี่ อะแดปเตอร์ USB-C แบบ 90 องศา นามบัตรข้อมูลเพิ่มเติม แผ่นพับคำแนะนำด้านความปลอดภัย และคู่มือในการใช้งานมีภาษาอังกฤษด้วยนะครับ วิธีการใช้งานง่ายมาก ดูจากคลิปนี้ก็ใช้เป็นทันทีครับ เราไปดูที่ตัวพัดลมกันเลยครับ สัมผัสแรกวัสดุดูแข็งแรง รู้สึกเบาและกระชับ น้ำหนักชั่งเมื่อเช้าอยู่ที่ 130 กรัมเท่านั้น ดีไซน์โดยรวมดูโมเดิร์นทันสมัย โดยเฉพาะระบบยึดที่ออกแบบมาให้เข้ากับตัวเครื่อง Nintendo Switch 2 พอดี ตรงนี้ผมว่าทำได้ดีมากเลยครับ ตัวพัดลมดีไซน์มาสวย ด้านหน้าดีไซน์เล่นมุมและพื้นผิว ดูดีเลยครับ เนื้อวัสดุดี งานดีมีคุณภาพ ไม่ป๊องแปง ด้านหน้ามีไฟบอกสถานะการชาร์จแบตเตอรี่ ด้านข้างขวาจะมีปุ่มหมุนเพื่อเปิดปิดการทำงานของพัดลม รวมถึงปรับระดับแรงลมได้ด้วย ซึ่งเป็นฟีเจอร์ที่ดีมากๆครับ ทำให้เราเลือกปรับระดับการระบายอากาศได้ตามต้องการอย่างยืดหยุ่น ด้านในจะมีแบตเตอรี่ความจุ 2,000 มิลลิแอมป์เมื่อชาร์จจนเต็ม แล้วเปิดพัดลมที่ความเร็วสูงสุด ตามสเปคบอกว่าจะทำงานได้ต่อเนื่องนานถึง 3 ชั่วโมงเลยครับ ถ้าปรับลดความแรงของพัดลมก็จะใช้ต่อเนื่องได้นานขึ้น สำหรับด้านล่างตรงนี้จะเป็นพอร์ต USB-C สำหรับชาร์จแบตเตอรี่ครับ เราไปดูด้านหลังกันบ้าง การออกแบบตรงนี้จะแตกต่างจากพัดลมสำหรับมือถือที่เราเห็นกันทั่วๆไป ที่ตรงส่วนหลังนี้จะเป็นบริเวณติดหลังเครื่อง หรือบางรุ่นมีแผ่นโลหะความเย็นเพื่อระบายความร้อน แต่ Cooling Fan รุ่นนี้ไม่ใช่แบบนั้นครับ แต่ล้ำไปกว่า ความลับอยู่ตรงด้านบนนี้ครับ เป็นจุดเด่นสำคัญของพัดลมรุ่นนี้เลย เพราะด้านในตรงนี้จะเป็นช่องดูดลมร้อนออกจากตัวเครื่อง Nintendo Switch ผ่านช่องระบายความร้อนของตัวเครื่องโดยตรง แล้วเป่าลมร้อนออกจากช่องขนาดใหญ่ด้านบน ซึ่งช่วยระบายความร้อนได้ดีมาก ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการใช้งานและการทำงานกันครับ ตอนนี้ถ้าเราลองเปิดการทำงานของพัดลมแล้วฟังเสียง เมื่อลองเอามือปิดตรงช่องนี้เพื่อปิดกั้นการดูดลม เพื่อนๆจะได้ยินเสียงการดูดลมที่ต่างไปเลยครับ การออกแบบช่องดูดลมตรงนี้ดีไซน์มาดีมากเลยครับ ช่วยระบายความร้อนของตัวเครื่องได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพมาก เพราะไม่มีไอความร้อนสะสมอยู่ในเครื่องนั่นเอง เหมือนเครื่องดูดควันตามร้านอาหารหรือห้องครัวนั่นเองครับ เราไปดูด้านล่างกันบ้าง ตรงนี้จะเป็นขายึดสปริงแบบปรับระดับได้ เวลาติดตั้งกับ Nintendo Switch 2 ทำได้ง่ายๆ โดยด้านล่างจะมีแผ่นยางรองช่วยถนอมปกป้องตัวเครื่อง ไม่ให้มีริ้วรอยด้วยครับ ยังไม่หมดครับ ด้านล่างสุดตรงนี้จะมีส่วนฝาพับเปิดปิด ให้เรากางออกมา เพื่อใช้เป็นขาตั้งวางเครื่องได้ง่ายๆอีกด้วย ออกแบบมาครบทุกฟังก์ชันการใช้งานเลยครับ สำหรับวิธีการชาร์จแบตเตอรี่ก็ง่ายมาก เสียบชาร์จได้ทั้งจาก charger หรือ power bank โดยในขณะที่ชาร์จไฟ ไฟสถานะสีแดงจะแสดงขึ้นมา เมื่อแบตเตอรี่เต็มก็จะแสดงเป็นสีน้ำเงินครับ ไม่เพียงเท่านั้นในขณะที่ใช้งานกับ Nintendo Switch 2 และต้องการชาร์จแบตเตอรี่พัดลม ถ้าไม่สะดวกเสียบสายด้านล่าง เช่น วางเครื่อง ความแข็งของสายดันพื้นไม่มีปัญหาครับ เพราะในกล่องของ Cooling Fan รุ่นนี้ เตรียมอะแดปเตอร์ USB-C แบบ 90 องศามาด้วย ทำให้เราเสียบเพื่อปรับทิศทางการเสียบสายชาร์จได้สบายๆเลยครับ สะดวกคิดมาครบ เปลี่ยนมุมในการชาร์จตามความสะดวกในการใช้งานของเราได้ตามต้องการ จะชาร์จจากด้านล่างหรือด้านข้างก็ทำได้ทันที เราไปดูวิธีการใช้งานกันครับ วิธีการติดตั้งพัดลมกับ Nintendo Switch 2 ก็ทำได้ง่ายๆ ด้วยการยึดขาด้านล่างเข้ากับด้านล่างของตัวเครื่อง แล้วดึงขึ้นเพื่อยึดสปริงออกมา แล้วล็อกเข้ากับด้านบนของตัวเครื่อง ตรงช่องระบายอากาศของ Nintendo Switch 2 ได้พอดี เมื่อติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้หมุนสวิตช์ด้านข้างของตัวพัดลม เพื่อเปิดปิดการทำงานได้เลยครับ โดยความร้อนภายในเครื่องจะถูกดูดแล้วระบายออกไปทางด้านบนอย่างรวดเร็ว ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากครับ โดยพัดลม Cooling Fan รุ่นนี้จะใช้งานกับเครื่องเปล่าๆ หรือเครื่องที่ใส่เคสก็ได้นะครับ ในคลิปนี้ผมลองใส่เคสของ Savage Raven ก็ใช้งานร่วมกันได้สบายๆเลยครับ การติดตั้งก็ทำได้ง่ายๆเหมือนกัน โดยหลังจากที่ติดตั้งแล้วไม่ได้เพิ่มน้ำหนักเครื่องจนมากเกินไป และไม่ทำให้การถือเล่น Switch 2 ลำบากเลยครับ ไม่ได้บังปุ่มหรือการควบคุมอะไร เพื่อนๆที่ชอบพกพาเครื่องติดตัวไปเล่นข้างนอก สามารถใช้งานได้สบายๆเลยครับ เมื่อต้องการใช้งานพัดลมก็หมุนปุ่มเปิดปิด และหมุนปรับระดับความแรงของพัดลมในการดูดความร้อนได้ตามต้องการ การดูดความร้อนออกจากตัวเครื่องโดยตรง ช่วยลดอุณหภูมิได้อย่างรวดเร็ว ตอบโจทย์การเล่นเกมนานๆ เครื่องไม่ร้อน ถนอมชิ้นส่วนในเครื่องที่สำคัญ ถนอมแบตเตอรี่ไม่ให้เสื่อมเร็วได้ดีมากเลยครับ ในส่วนของเสียงพัดลมจะได้ยินเสียงในระดับหนึ่งครับ แต่ถ้าเราเพิ่มระดับแรงลมก็จะได้ยินเสียงพัดลมที่ดังยิ่งขึ้น สำหรับอะแดปเตอร์ 90 องศาที่มีในกล่องนี้ นอกจากจะใช้กับตัวพัดลมแล้ว เพื่อนๆยังสามารถนำไปใช้กับ Nintendo Switch 2 เพื่อเสียบชาร์จได้ด้วยนะครับ โดยเมื่อเสียบอะแดปเตอร์เข้าไปแล้ว ก็สามารถนำสายชาร์จแบบ USB-C มาเสียบเข้ากับอะแดปเตอร์เพื่อทำการชาร์จ Nintendo Switch 2 ได้ง่ายๆแบบนี้เลยครับ หรือจะเอาไปใช้งานร่วมกับอุปกรณ์อื่นๆก็ได้เช่นกันครับ ในส่วนของขาตั้งด้านล่างเพื่อนๆสามารถแกะออกมา แล้ววางเครื่องตั้งเครื่องได้เลยครับ ขาตั้งของตัวพัดลมออกแบบมาแข็งแรง รับน้ำหนักตัวเครื่องได้ดี สามารถวางเครื่องตั้งเครื่องเล่นเกมได้ไม่มีปัญหาเลยครับ ตัวพัดลมออกแบบมาดีไม่ได้บังปุ่มควบคุมต่างๆในการเล่น สามารถแตะบนหน้าจอสั่งงานได้ตามปกติ เมื่อดูจากด้านหลังเครื่องก็ไม่เกะกะอะไรเลยครับ ออกแบบมาดีออกแบบมาสวยน่าใช้มาก เราลองไปดูมุมต่างๆ หลังจากที่ติดตั้งพัดลมกันครับ เราไปทดสอบการทำงานของพัดลมกันครับ ผมเพิ่งเล่นเกมมาสดๆร้อนๆ เมื่อวัดอุณหภูมิดูตอนนี้ตัวเครื่องมีความร้อนประมาณ 42.4 ถึง 42.6 องศาเซลเซียสนะครับ เราไปติดตั้งและเปิดการทำงานของพัดลม JSAUX Cooling Fan พร้อมจับเวลาดูว่าความร้อนลดลงไปเร็วแค่ไหน โดยผมจะเปิดพัดลมที่ความเร็วสูงสุดเลยนะครับ เมื่อเปิดพัดลมขึ้นมาแล้ว เราไปดูกันครับ การระบายความร้อนเป็นยังไง ระบายความร้อนได้เร็วแค่ไหน ตอนนี้ผมเปิดการทำงานของพัดลมเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปจับเวลาแล้วไปดูผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกันครับ ขอปรับหน้าจอของตัวเครื่องเล็กน้อยครับ จากนั้นเริ่มจับเวลากันเลยครับ ในคลิปนี้ผมจะทำการจับเวลาประมาณ 5 นาทีนะครับ เพื่อนๆจะได้เห็นว่าอุณหภูมิแตกต่างจากเดิมแค่ไหน ตอนนี้พัดลมเริ่มระบายความร้อนจากตัวเครื่องแล้วครับ เนื้อหาต่อจากนี้ผมจะเร่งความเร็วในการเล่นคลิปวิดีโอนะครับ คลิปนี้จะได้ไม่ยาวเกินไป โดยในระหว่างการทดสอบผมจะวัดอุณหภูมิตลอดเวลาเลยนะครับ ในขณะที่ทำงานนี้ เมื่อเราลองยกตัวพัดลมขึ้นมาดูก็จะเห็นว่าในช่องระบายความร้อนด้านบน มีสีส้มมีความร้อนระบายขึ้นมาอย่างชัดเจนเลยครับ เพื่อนๆหลายคนอาจจะสงสัยว่าด้านหน้าของตัวเครื่อง ตรงส่วนของจอแสดงผล หรือด้านหลังของตัวเครื่อง ส่วนไหนร้อนกว่ากัน จากที่ทดสอบดูด้วยเครื่องตรวจจับความร้อน ความร้อนแสดงออกมาที่ด้านหน้ามากกว่าครับ โดยเฉพาะบริเวณทางด้านขวาของตัวเครื่อง จะร้อนกว่าทางด้านซ้ายของตัวเครื่องชัดเจน เราไปเร่งความเร็วในการเล่นคลิปวิดีโอกันเลยครับ หลังผ่านไปประมาณ 5 นาที 21 วินาที อุณหภูมิลดลงมาประมาณ 7 องศาเลยครับ อยู่ในช่วง 35.8 องศาถึง 36.3 องศา ผลลัพธ์การทำงานน่าพึงพอใจมากครับ ในระยะเวลาเพียงสั้นๆ ก็สามารถลดอุณหภูมิของเครื่องได้อย่างรวดเร็ว จากที่ทดสอบการใช้งาน พัดลม JSAUX Cooling Fan รุ่นนี้ เล่นกับเกมต่างๆ อย่างต่อเนื่อง ผลคือตัวเครื่องไม่มีอาการกระตุก หรือความร้อนสะสม เล่นได้สบายๆ จากที่ทดสอบสามารถลดอุณหภูมิได้ถึง 7 องศา ตามที่สเปคระบุเอาไว้เลยครับ เล่นเกมต่อเนื่องได้นานๆ ไม่มีสะดุด frame rate ไม่ตก เกมไม่ค้าง ทำให้เล่นเกมได้อย่างราบรื่นและลื่นไหลอย่างชัดเจน เพื่อนๆที่มองหาวิธีระบายความร้อนให้กับ Nintendo Switch 2 แบบได้ผลจริง เล่นเกมหนักๆเครื่องไม่ร้อน ไม่กระตุก ช่วยถนอมแบตเตอรี่ไม่ให้เสื่อมเร็วจากความร้อนสะสมด้วย JSAUX Cooling Fan รุ่นนี้คือตัวเลือกที่ใช่และคุ้มค่ามากครับ เป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์เสริมที่ต้องมีและอุปกรณ์เสริมแนะนำสำหรับ Nintendo Switch 2 เลยครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถแตะปุ่มดูผลิตภัณฑ์ที่แสดงขึ้นมาบนหน้าจอตอนนี้ เพื่อสั่งซื้อผ่านโปรโมชั่นพิเศษของ YouTube Shopping รับส่วนลดสุดคุ้มเลยครับ หรือแตะจากลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิป หรือคอมเมนต์แรกที่ปักหมุดของคลิปนี้ได้ครับ ขอให้สนุกกับการเล่นเกมนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ